สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพบกับอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota Camry นะครับ เครื่อง สองจุดสอง รถปี สองพัน นะครับ เป็นเครื่องออโต้นะครับ แต่ว่าติดแก๊สแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องเปลืองน้ำมันนะครับ ระบบ แอล พี จี นะครับ ก็คันนี้สวยนะครับ มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานครับ ถ้าใครเน้นว่าเอาไปใช้งานนะครับ รถคันนี้ก็จะหรู แล้วก็ช่วงล่างดี ขับแน่นนิ่งๆลอยๆนะครับ ที่สำคัญนะครับ เปิดมาในราคา หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ถ้าใครชอบก็ต้องไปชมรถทดลองขับเจรจาต่อรอง ลำดับง่ายๆนะครับ ชอบไปชม ทดลองขับ ตัดสินใจ เจรจา จ่ายเงิน ขับรถกลับนะครับ แค่นี้นะครับ ถ้าใครมีงบนะครับ ก็ต้องสำรวจว่าชอบไหม แบบนี้ ทรงนี้ ได้รถที่ที่ดีนะครับ ทรงนี้ถือว่าคุ้มนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ เขาแจ้งมาขับ ขับเนียบเรียบนิ่งนะครับ รถอยู่ที่ตลิ่งชันสวนผักนะครับ เอกสารพร้อมโอน ภายในก็สภาพสมบูรณ์นะครับ เอาไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สภาพแบบนี้ เป็นรถที่ค่อนข้างจะไม่จุกจิกนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจเรื่องอะไรหรือยังไม่มีความรู้นะครับ ก็เข้าไปศึกษาหาความรู้ได้ที่ อ่า แคมรี่ ขับ Thailand นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ YouTube ด้วยครับ มีคนที่มารีวิวไว้เยอะมากเลยนะครับ รุ่นเนี้ย เป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่ใช้จริง เป็นช่างนี่แหละครับ มา มารีวิวไว้ สวยนะครับ รุ่นนี้ ถ้าใครหารถใช้งานก็ฝากไว้พิจารณาครับ ในราคา หกหมื่นแปดพัน บาท มันก็คุ้มค่านะครับ ได้รถทรงนี้สวยๆ เป็นรถขนาดกลางนะครับ นั่งสบายข้างหลังก็กว้างขวางอยู่นะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะครับ ก็ต้องไปชมไปทดลองขับนะครับ แต่ใครที่ยังไม่ชอบหรือยังไม่ถูกใจนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องของผมไว้นะครับ เมื่อเวลาที่ผมมีรถใหม่ๆมาลงท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ เพราะบางคันเนี่ยรถสวยมาก ลงแป๊บเดียวหายไปเลย เดี๋ยวผมจะมีอัปเดตนะครับ รุ่นเนี้ยที่ผมลงไว้อะฮะ ราคาที่ประมาณ หกหมื่น กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ไปเต็นท์ไปซื้อไปแล้วครับ เป็น แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ไอ้สีแดงๆนะครับ แคมรี่รุ่นเนี้ย ไวมากครับ เต็นท์เขาก็จ้องเหมือนกันครับ เขาก็เอาไปทำต่อ เอาไปทำราคานะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ โทรเลย รถสวยงามสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ต้องไปทดลองขับเราจะรู้ว่ามันจริงอย่างที่เจ้าของเขานำเสนอหรือเปล่านะครับ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่จะได้รถสวยๆไว้ใช้งานนะครับ หารถที่เหมาะสม หารถที่มีคุณภาพ ช่องนี้จะขอเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามและกดรับชม เหมือนเดิมครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านได้รถที่ถูกใจนะครับ สวัสดีครับ